สวัสดีครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ ลางานว่าสิไปธุระที่เมืองไซยะบุรี ถ้าพ้อ วิวทิวทัศน์งามๆก็ก็สิจอดรถถ่ายมาฝากพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ คือ บรรยากาศมันดีดีครับอยู่เมืองลาวครับ อยู่ ยังอยู่ยังเป็นธรรมชาติอยู่ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือว่ามันจะเป็นแบบ คนละลักษณะกับทางภาคอีสานบ้านเราเนาะครับเนาะ ถ้าทางอีสานบ้านเราจะเป็นที่ราบ ส่วนมากที่ราบ ถ้าเขียวข้าวเขียวแบบที่ราบ แต่ว่าถ้าถ้าใน ทางทางฝั่ง สปป.ลาวนี่จะเป็นลักษณะที่ว่า ฉากหลังจะเป็นภูเขาประมาณนั้นนะครับ แบบมันจะได้ คนละอารมณ์เลยครับ ประมาณนั้น เดี๋ยวถ้ามีหยัง ที่สวยๆงามๆนำข้างทางก็จะถ่าย มาฝาก พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ อาศัยเบิ่งช่องทางนี้เอา แต่มา มาฝากมาต้อน พ่อแม่พี่น้อง พอได้ คลายเหงา จักสิช่วยคลายเหงาหรือให้เครียดขึ้นก็บ่จักนะครับ เบิ่งวิดีโอผมมันก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะครับครับหมายถึงว่ามัน อ่าเราก็บ่ได้ไป ทุ่มเทไปเฮ็ดตั้งจิตตั้งใจเฮ็ด แบบว่าเป็น งานหลัก ก็บ่แม่นครับ เป็นลักษณะที่ว่า อ่าไปเจอหยังที่มันสวยงามเราก็ถ่ายถ่ายมาฝากพ่อแม่พี่น้องบางครั้งอาจจะบ่มีคอนเทนต์ที่ชัดเจน ไปพ้อหยังเห็นหยังก็ถ่ายลงคือว่ามัน เรามอง YouTube เป็นลักษณะที่ว่า เป็นที่เก็บข้อมูลเราแล้วกันครับเวลาเราอยากสิมาเบิ่งภายภาคหน้าเราก็สามารถสามารถเบิ่งได้ถ้าเราเก็บไว้ในคอมในโทรศัพท์สักวันเราก็ลบเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่เปลี่ยนคอมใหม่มันก็ มันก็ลบทิ้งไปข้อมูลก็หายไปแต่ว่าสำหรับ YouTube เนี่ยเราก็อาศัย เพิ่นเก็บให้เนาะครับเนาะเป็นเซิร์ฟเวอร์ เพิ่นเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหญ่เนาะมันก็ ดีต่อเรา ถึงรุ่นลูกรุ่นหลานพู้นล่ะ เก็บไว้ ไผอยากเฮ็ดก็ เฮ็ดได้เลยนะผมว่าเพราะว่ามันมันดีอีหลีครับเพราะว่าอย่างเช่นเราเฮ็ดวิดีโอเกี่ยวกับผู้เฒ่าผู้แก่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้านเรานะครับเนาะหมายถึงว่าตอนเพิ่นยังแข็งแรงอยู่เนี่ยเราก็เฮ็ดไว้ บัด ในอนาคตนานไปก็สามารถมาเบิ่งได้ครับ กับลูกเล็กเด็กน้อยจั่งซี้ตอนยังวัยน่ารักวัยสดใสอยู่เราก็ถ่ายไว้ครับใช้ YouTube เป็นตัวเก็บข้อมูลแทนเราเราบ่จำเป็นต้องมาเก็บไว้ในคอมครับ ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเผยแพร่ให้พี่น้องบ้านเราให้คนอื่นได้ชื่นชมสิ่งดีๆในชีวิตของเราที่ผ่านเข้ามาในแต่ละวันให้ได้เห็นนำกัน ให้ได้ชื่นชมนำกันเล็กน้อย มากมาย จั่งใดก็ ขึ้นอยู่กับ มุมมองของแต่ละคนนะครับเนาะครับบางคนก็ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีที่สุดในชีวิตแล้วบางคนก็จะว่าเรื่องแค่นี้เองเพราะว่า ก็บ่ว่ากันแล้วแต่ต่างคนต่างมองครับ เอาบัดนี้ สิได้ เดินทางครับก็ใช้เวลาประมาณสัก เกือบเกือบชั่วโมงเลยนะครับเนาะเพราะว่าจากจากหม้องทำงานเนี่ยไปเมืองไซยะบุรีนี่ก็ ประมาณสักเกือบห้าสิบกิโลครับประมาณนี้ครับ เพราะที่ที่ไปประจำคือตลาดนาคุณนาหลาเนี่ยก็สิประมาณยี่สิบสามกิโลครับแล้วก็ต่อไปอีกประมาณยี่สิบกิโลครับเกือบเกือบเกือบห้าสิบกิโลครับประมาณนี้ แล้วก็ ทางไปมันก็จะเป็นแบบว่าตามไหล่เขาอะครับแต่ว่า จากจากตรงนี้ไปหา อ่า นาคูนหรือนาหลานี่ก็จะประมาณยี่สิบสามกิโลก็จะเป็นทางค่อนข้างที่จะดีนะครับเพราะว่า ทางบริษัทผู้รับเหมาของไทยเพิ่นมาเฮ็ดไว้แล้วก็ได้รับอานิสงส์ คือว่า ทางมันจะดีครับและเลยจากหันอีกยี่สิบกิโลเข้าตัวเมืองไชยานี่อาจก็จะเพิ่นกำลังปรับปรุงเห็นเพิ่นกำลังซ่อมทางอยู่ครับพี่น้อง ถ้ามีหยังเปลี่ยนเป็นตะเบิงข้างทางผมก็จะ ถ่ายมาให้เบิ่งนะครับเนาะพี่น้อง บ่ได้ให้พี่น้องคาดหวังดอกว่าสิได้ความม่วนซื่นจากวิดีโอเนี่ยแต่ว่าอยากอยากให้พี่น้องได้เห็นว่าในความเป็นอยู่ของเพื่อนบ้านพี่น้องเพื่อนบ้านเฮาเป็นจั่งใดครับประมาณนั้นครับว่าความเป็นอยู่ภายในบ้านเมืองเพิ่นเป็นจั่งใด และตอนนี้ ในชนบทเพิ่นเป็นจั่งใดประมาณนั้นครับแต่ว่ามันก็บ่ต่างกันดอกกับอีสานบ้านเฮาแต่ว่า มันก็ ในส่วนของโซเชียลก็สิเท่าๆกันครับในส่วนไอที แต่ว่าในส่วนของสิ่งปลูกสร้างนะก็จะเทียบกันนั่นนี่ได้นะครับเนาะพี่น้อง อ่ะจังสันเดี๋ยวเราก็ ไปเบิ่งว่าข้างทางเราจะมี ภาพบรรยากาศดีๆสวยๆงามๆมาฝากบ่ เบิ่งต่อจากนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ น้ำโขงเริ่มใสแล้วนะครับพี่น้อง เศร้าคุณแล้วแสดงว่า ฝนทั้งข้างบนเศร้าตกแล้วทั้งจีนทั้ง ทั้งเหนือน้ำโขงใสละเริ่มใสแล้วครับ อันนี้คือวิวทิวทัศน์ ตอนเที่ยงแดดแก่ๆเลยนะครับเนี่ย แสงอาจจะจ้าไปนิดนึงครับ แต่ว่างามแห้ง ภูเขาสองขอบข้างแม่น้ำโขง ฝั่งทั้งขวามือจะเป็นฝั่งทั้งไซยะบุรีนะครับพี่น้องฝั่งทั้งผล ซ้ายมือ ตรงข้ามจะเป็นฝั่งของหลวงพระบางครับ เขียวชอุ่มแบบนี้ตลอดปีเลยครับพี่น้อง งามแห้งครับทิวทัศน์แม่น้ำโขง เก็บภาพบรรยากาศหมู่บ้านริมน้ำมาฝากเด้อพี่น้องงามคัก แต่ว่ามันหักแดดจ้าไปหน่อยครับมื้อนี้ เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ สิบสามนาฬิกาครับแดด แดดแห้งแดดจ้า พอดีลางานไปธุระเมืองไซยะบุรีครับก็เลย ออกไปช่วงแดดๆนั่น งามงามงามครับพี่น้อง ผมว่าอีกจักหน่อยเขาเจ้าก็มีการ ล่องเรือระหว่าง เมืองไซยะบุรีไปฮอดเมืองหลวงพระบางแน่นอนแน่นอนครับนี่น้ำเต็มตลิ่งแนวนี้แหละ เสียงเขาเจ้าเลื่อยไม้เลยครับพี่น้อง เขาเจ้าเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็จะเป็นหม้องขาวๆครับ เป็นละเป็นไฮ่ข้าวเพิ่น ก็สิมีเถียงนาอยู่สองเถียง เพิ่นเฮ็ดอยู่กลางหุบเขานะพี่น้อง อันนี้ควายของชาวบ้านเด้อครับพี่น้อง ทั้งผีเพิ่นสิปล่อยแนวนี้นะครับบ่สนเข้าบ่บ่บ่ผูกบ่มัดวันเถาะครับจะเป็นลักษณะแนวนี้เลยปล่อยแบบคือควายป่านี่หากินเองครับตามธรรมชาติแต่เพิ่นก็สิมาเยี่ยมมายามบ่อาทิตย์ละเทื่อครับเอาเกลือมาให้มันกินมันก็สิจำเจ้าของมันได้ครับ แต่ว่าผู้ใดมักน้องควายน้องงัวนี่แล้วครับบ่ได้กินครับมันมันออกลูกกลางป่าก็แม่มันก็กินเองก็จบไปครับมีแต่โตอ้วนครับพุ่นนะเข้าแถวกันสวยงามขนาดครับพี่น้องมันบ่ให้เข้าไก่มันเลยครับถ้าบ่แม่นเจ้าของมันเขาได้ไก่แค่ประมาณนี้นะครับเขาเจ้าเลี้ยงง่ายขนาดครับเนี่ยมีแต่ตัวใหญ่ๆบรรยากาศท้องไร่ท้องนาเด้อครับพี่น้องงามขนาดครับนะแต่แดดสิจ้าไปจักแหน่เด้อจักหน่อยเด้อครับโอ้นักเรียนกำลังเลิกเด็กน้อยนักเรียนกำลังเลิกครับแดดแห้งงามขนาดครับพี่น้องทุ่งไร่ทุ่งนาภูเขาล้อมรอบเลยครับเนี่ยบรรยากาศท้องไร่ท้องนาเพิ่นเก็บหลังเก็บเกี่ยวนะครับพี่น้องเพิ่นกำลังนะครับขนข้าวแบกข้าวมาร่วมจุดเดียวกันเพื่อที่จะสีข้าวนวดข้าวนะครับพี่น้องแถวนี้จะเห็นหน้าได้สองรอบนะครับเดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็เห็นหน้าปังอีกเทื่อหนึ่งครับเพิ่นมีคลองส่งน้ำนะครับแถวนี้งามแฮงครับพี่น้องเขาเพิ่นก็งามงาม นี่เด้อพี่น้องคลองส่งน้ำเพิ่นพอเพิ่นเช็ดหน้าปังเดี๋ยวเพิ่นก็ส่งน้ำมาครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ขนาดครับอยู่นี่ อันนี้แถวบ้านนายาวนะครับเนาะทางลัดไป เมืองไซยบุรี อันนี้เพิ่นเก็บเกี่ยวแล้วเพิ่นสิไถ ไถแล้วก็เพิ่นก็สิเฮ็ดหน้าปังแล้วบัดนี้ทางการเพิ่นก็สิเปิดน้ำมาครับ งามคักครับพี่น้อง เมื่อกี้เพิ่นก็ ลงแขกเกี่ยวข้าวกันอยู่ แต่ว่าก็บ่ได้จอดถ่ายเพิ่น ครับเลยจักหน่อยนี่ก็สิเขียวอีกคือเก่าแล้วครับนี่เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นก็สิเผา เพิ่นสิเผาตอข้าวแล้วเพิ่นก็จะ ไถไถแล้วก็จะปลูกอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องงามแฮงครับ บรรยากาศ มีภูเขาที่แตกต่างจากบ้านเฮาคือมีภูเขาอยู่เบื้องหลังไงครับบ้านเฮาจะเป็นลาบเลย เขียวงามขนาดขนาดแดดแจ้งจ้านะครับ งามแฮงงามแฮงพี่น้องยอมรับเลย ฝั่งนี้เพิ่นแล้วแล้วเพิ่นเตรียมเลย ครับคลองส่งน้ำ คลองส่งน้ำเพิ่นก็สิตรงไปทางพุ่นนะครับนี่ตามทางไป นี่สะพานข้ามแม่น้ำฮงนะครับ พี่น้อง แม่น้ำสายนี้ก็ ไหลลงแม่น้ำแม่น้ำโขงนะครับพี่น้อง ไหลตลอดปี แต่ช่วงหน้าฝนนี่ดินน้ำนี่สีแดงเลยนะครับพี่น้องจะบ่ใช้แนวนี้ สังเกตดินดินจะออกแดงๆนะพี่น้องเป็นคือดินเหนียว หน้านี้ ชาวบ้านเพิ่นก็สิปลูกผักครับ ปลูกผักงามแฮงครับ แถว แม่น้ำฮง งามครับ เพิ่นปักธงนี่พอดีเมื่อคืนนี่เพิ่นเอ่อ เมื่อคืนนี่คืนวันที่สองเดือนพฤศจิกายนนะครับเนาะเพิ่นเฮ็ดสมโภช เพิ่นสมโภชอ่าหลักเมืองเมื่อกี้ผมก็ผ่านมาอยู่แต่คนหลายผมก็เลยบ่ได้จอดถ่าย แม่น้ำฮง งามคักครับพี่น้องเขียวชอุ่ม ชาวบ้านเพิ่นกำลัง จะปลูกผักนะครับ เขาเจ้าปลูกผักเขาเจ้าบ่ค่อยใส่ใส่ปุ๋ยเลยครับอยู่นี่ นี่เราปลูกตามธรรมชาติอย่างมากก็ใส่แค่ พวก ปุ๋ยคอกขี้ไก่ขี้งัวนะครับ อยู่ลาวนี่แม่น้ำอุดมสมบูรณ์คักครับ สมแล้วครับที่ว่าไผกะมุ่งที่จะมาเฮ็ดเขื่อนที่อยู่ลาวนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันได้เปรียบนะครับ เพราะว่ามีแต่ภูเขาสองข้าง เวลากั้นมันก็โอกาสที่จะว่าเออล้นไปท่วมที่อื่นมันก็ยากนะครับ เพราะมันมีมันเป็นภูเขากั้นครับ ปูปลาอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้อง ป่าด้านซ้ายมือนะข้างในนี่ก็จะเป็นลานปฏิบัติธรรมของเมืองไซยานะครับ เพิ่นกำลังเฮ็ดเป็นแต่มองบ่เห็นนะครับว่าต้นไม้บังครับ ตรงต้นไม้สีขาวครับ ต้นที่สองครับยาวไปฮอดก่อนถึงไอ้ที่มีหลังคานะครับ ด้านซ้ายมือจะมีพระอยู่หั่นเพิ่นเฮ็ดเป็นลานปฏิบัติธรรมกรรมฐานของประจำแขวงไซยะ ผมก็ได้มารวมถวายซีเมนต์มารวมถวายสร้างกุฏินำเพิ่นอยู่ครับตั้งแต่เพิ่นเริ่มเฮ็ดครับ ปีสองสามสองปีที่แล้วครับแต่ก็ปีบางหันก็เฮ็ดอยู่แต่ปีนี้ก็เพิ่งเฮ็ดไปเมื่อก่อนเมษานะครับประมาณผมก็บ่แน่ใจวันที่ปานใดก็สิประมาณนี้นะครับพี่